กรุงเทพก็เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีแล้วหน้าเป็ดบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยพี่โมดีช่วยด้วยคือปั่นเป็ดไม่ได้เหนื่อย อะไรวะอะไรวะ ที่บอกคำว่านพจต น้ำพริกจะแตกแต่ดวงอาจจะดีเหตุการณ์ต่างๆกำลังเป็นไปในทางลบ
ปีนี้บอกเลยว่ากูต้องไปเชื้อจีน
ว้ายเขาถึงเรียกว่าใต้ร่มพระบารมีของจริง เพื่อนไปฉีดลมเพลินสองใช่ปะเพื่อนแค่อย่างนี้กับคนฮ่องกงอะ
เออ เออ
แล้วไปด้วยกันเลย
อุ้ยเขาชวนฉันไปตีเทนนิส อุ้ย
ที่สวนไหนเหรอ ของประเทศไทยอ่ะ สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ต้อนรับเข้าสู่รายการมนุษย์เพื่อน EP พิสดาร part 2นะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งชื่อดังในกรุงเทพมหานครคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ <laughs> ไม่ safety เลยเขาบอกว่าอุ๊ยของเราอยู่ในเฟรมพอดีได้ปกพอดีเลยอ่ะดียิม เขาบอกว่า รถปั่นเป็ดลำหนึ่งอ่ะห้ามเกิน150โลมึงดูลำนูน <laughs> ไม่ safety อ่ะมันเกิน150แน่ๆมึงดูมันยังแบบอุ๊ย อุ๊ย <laughs> มึงเรือลำนั้นแบบไม่ healthy เลยอ่ะคุณพ่อคุณแม่เรือเอียงมากตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 5 โมงเย็นนะคะวันที่ 12 เมษายนกรุงเทพก็เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีเราเลือกที่จะมา ปั่นเป็ดที่สวนสาธารณะเป็นวัยแบบอารมณ์ที่ไม่เคยแบบทำมาก่อนแล้วก็อากาศดีมากมาให้แนะนำให้มาช่วง 5 โมงเย็นดีเป็นพิเศษตอนนี้แบบคือปั่นเป็ดไม่ได้เหนื่อย อะไรอะไร
เหนื่อยเหนื่อย ไม่เหนื่อยเหรอ
คือจริงๆปั่นเป็ดจริงไม่ได้เหนื่อยนะเป็นการเหมือนการแบบออกกำลังกายเบาๆวันนี้เนี่ยเป็นทริปมนุษย์เพื่อนไม่รู้จะทำ vlog ยาวขนาดไหนก็เปิดตัวด้วย activity ปั่นเป็ดแล้วกันแล้วก็ดีมาก คือเหมือนทุ่นแรงด้วย <laughs> อุ้ยฉันรู้สึกแบบ burn ละ
แต่ว่าจริงแล้วอติมันช่วยนะ เพราะว่าตรงกลางจริงมันมีคันโยกในการบังคับซ้ายขวา
ใช่
นั่นคืออตินั่ง
ใช่นั่งโยกอยู่ นั่งบังคับทิศทาง
อติไปทางซ้ายอติไปทางซ้ายไปทางซ้าย
นี่แหละเขาเรียกว่ากัปตัน
ไปขวาไปขวาอติไปขวา
แต่ว่าก็ว่านะ อากาศแบบดีมาก
พูดมันหายไปไหนแล้วก่อน
อยู่ใต้น้ำหรือเปล่า <laughs> มึงเป็นเรือลำเดียวที่เอียงเราแบบสังเกตได้ง่ายมาก Near far wherever you are I believe my heart does go on.
ไม่ได้นะเขาถ้ากลัวไหลนะ
Once more you Open the door มึงลำนั้นแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
มึงพี่ตือตลกมาก
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมึงหน้าเป็ดบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยพี่พอดีช่วยด้วย
เหนื่อยอ่ะ
บอสแต่โชคดีนะคือเพื่อนออกไว้ใจฉันมากอีฟจินเนี่ยเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความไว้เนื้อเชื่อใจฉันตั้งแต่ตอนเรียนปี 4เพราะว่าอีฟจินเนี่ย อีฟตั้งเบอร์ emergency ฉุกเฉินไว้เป็นเบอร์ฉัน emergency call เวลาเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยจะให้โทรหาฉันว่าฉัน available ตลอดเพราะเหตุฉุกเฉินเนี่ยอาจจะเกิดตอนไหนก็ไม่ทราบ แล้วตอนนี้อีฟจิตอะส่ง password ทุกอย่างไว้ที่เครื่องฉันแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหัวใจวายน้ำท่วมปอดฉันมี ประกันชีวิตรองรับและติดต่อ นี่แหละคนที่วางแผนการใช้ชีวิตอย่างดีน้ำจะซึมเข้าเรือแล้วว่า
เข้าฝั่ง
บอสมันเอียงจะมันคว่ำมึงจะพลิกคว่ำอยู่นะมึงเรือมึงจะคว่ำจริงๆอ้วน
ฉันมีหลักการ balance ดูนะ balance เรือ
มาแล้วเขาเรียกมาแล้ว
ไม่ใช่เขาโบกมือให้เฉยๆหรือเปล่าเขาชอบเราเปล่า
เขาไม่ได้มองเรา เขามองทางข้างหน้า
เนี่ยชอบมั่นใจเกินเห็นผู้ชายโบกมือให้ก็คิดว่าเป็นตัวเองหมดวันนี้เราไม่ได้สวยมากผู้ชายอาจจะไม่มองเราขนาดนั้นกาฟิลอันนี้เรียกถึงฝั่งอันนั้นอะไรล่มปากอ่าวว้าวอุ้ย มือ Oh my gosh ไว้ ได้ โอ้ตาย มือถ้าเขาไม่จับเรือไว้เนี่ย ความชัวร์แต่ว่าถือว่าเขาแข็งแรงมากเลยนะบอลรู้สึกไงหลังจากการที่ปั่นเป็ดไปเสร็จแล้ว
รู้สึก fresh มากอันบรรยากาศได้เลยกับกลางเมืองหลวงที่บรรยากาศอุณหภูมิประมาณ 37 องศาเท่ากับ body temperature
ก็ดีนะแบบเขาเรียกว่าอะไรอุ้ยตอนบรรยากาศตอนนี้เหมือนเราอยู่สิงคโปร์เลยอะดูสิ
หาโปรกี่โมง โปรอย่างเดียวคือ hypoglycemia ค่ะ ตอนนี้ที่จะเป็นได้
บอส
เอาจริงฉันอยากมีแฟนแล้วก็แบบว่าเขาพามาวิ่งออกกำลังกายพาไปปั่นเป็ดอะไรเงี้ย
เอาดีนะมุมกล้องกับสภาพเราตอนนี้แบบเหมือนรายการไกลบ้านมาก
หรอ
สวัสดีครับนี่คือรายการไกล
<laughs> บอส ไกล
ใช
บ้าน
บ้านถูกต้อง
่
เมื่อกี้แบบ เสี่ยวมาก
อุ๊ย เลิศอะแบบฉ่ำน้ำปีจะแตก
ฉันชอบกรุงเทพช่วงสงกรานต์มาก
ใช่ ถูกต้องน้ำพริกจะแตก
อ้าวหมายถึงว่าน้ำอ๋อ น้ำพริกจะแตกลายใหม่ น้ำพริกดาราจะแตกลายใหม่เป็นแบบเป็นแจ่วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่น้ำพริกจะแตกถูกต้องถูกต้องที่มาของคำว่านพจต
น้ำ
น้ำพริกจะแตก
คือ
เราใช้คำนี้ได้universal มากขึ้นนะเพราะว่ามันไม่สื่อถึงความลามกแล้วอ่ะ
ฮะ
เออมันเป็นความน้ำพริกจะแตก
บัญญัติศัพท์ใหม่ด่วนน้ำพริกแจ่ว
อุ้ยชอบมากใช่อุ้ยชั้นจีมึงมันมีอันโซนนี้ด้วยอยู่ไหนวะ
อะไรอะ
โซนเนี่ย sport foyer
ฟออะไรเย่เย่หรอ
foyer
หรอ
<laughs> พอถูกต้อง foyer เย่
หรอฟอเล่น
เปิดไปปุ๊บเป็นเซน
หรอ
ว้าว ฉันจะบอกว่ามันมีออนเซ็นอันนึง
ที่นี่เหรอ
ไม่ที่มันมีฟิตเนส24 ชั่วโมงของผู้ชายนั้นด้วย
อ๋อแล้วคือเป็น sport for เย่เหรอ เขาเปิดเป็น sport for เย่เหรอ
เขา เปิดสองอย่างเขาเปิดออนเซ็นด้วยแล้วก็ติดกับ
เปิด sport for เย่ด้วยอ๋อคำว่า
จอ foyer ใช่
sport for เย่มาจากฟิตเนส24 ชั่วโมงให้พวกเกย์ไปเย่ๆกันเหรอ
ใช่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 แล้วออนเซ็นก็ออนเซ็น foyer เหมือนกัน
อุ้ยศัพท์ใหม่มาก
อุ้ยตรงนี้มีร้านอาหารเยอะมากเลยแบบ
Day 2แล้วนะคะทริปสงกรานต์ของ A B C D F G X Y Z กลุ่มมนุษย์เพื่อนวันนี้เราก็มาอยู่กันที่วัด พระเกศ
<laughs> ใช่
วัดสะเกต
วัดสระเกศ
ใช่
ก็คือวัดภูเขาทองที่ใจกลางกรุงวันนี้เราก็จะมาไหว้พระบรมสารีริกธาตุ
ใช
แล้วก็หลวงพ่อดำ
่ อ่า
เป็นการเริ่มต้นวันที่ดี
เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ไทยที่ดี
เริ่มต้นเช้านี้อย่างสดใส
เวลาบ่าย
ในเวลา
3 โมงเย็น
เป็นเวลาเช้าอย่างสดใส
ถูกต้อง ไว้เราคิดเวลาว่าถ้าเรามาเช้าเนี่ย อากาศร้อน
ถูกเราเลยเลือกมาตอนบ่ายสองที่แดดเปรี้ยงที่สุดในประเทศไทย
บ่ายแก่ถูกต้องคือตอนแรกฉันเห็นแล้วแหละว่าภูเขาคือเป็นภูเขาจริงภูเขาทองคือสูงมากแล้วพอมาดูจริงคือ344 step 344เนี่ยบ้านฉันปัดขึ้นนะเป็น400
หรอเธอปัดเยอะเกินไปหน่อยไม่ถ้า344มันต้องปัดลงปะ
ไม่อันไหนที่รู้สึกเหนื่อยหรือว่ามีกำไรเราจะปัดขึ้นหมด
ขั้นก็ได้
ถูกต้อง
หรอ
ไม่แล้วเขาบอกว่าพระอภัยมณีไม่ใช่สุนทรภู่มาที่นี่ด้วยปะนิราชภูเขาทองไง
อันนี้ไม่ทราบ
พวกเธอไม่ได้เรียนหรอ
หรอสุนทรภู่แต่งเหรออีดอก
วันนี้เราเอาหลายเรื่องมารวมกันนะเพราะวันนี้พันธุรัตน์อยู่ใน <laughs> ภูเขาทองด้วย
เลิก
มาเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางเลยดีกว่าเบาๆ
ได้เลย บันไดเยอะนะติ
ทำไมหรอ
บันไดเยอะเลยเธอต้องระวังนะ
บันไดอะไร
watch your step นะ
ทำไมอ่ะยังไง
เพราะว่าน้องอลันของฉัน เป็นคนร้องเพลงนี้
ว่า โอ้โห
ไหนมามี
มีคุย
มามีผู้เอมา
เซฟว่าเซฟ
ฉันขอเล่าความเป็นมาของวัดภูเขาทองก่อน
ได้ได้ได้
ที่จริงอยากไปหาแบบ reference ดีๆก็ไปอ่านเอาในเน็ตหรือไปดูรายการอื่นก็ได้นะ
ได้
ไม่ต้องมาดูตรงนี้แต่ฉันได้ข่าวว่า
ของ ทำไมมันถึงเป็นภูเขาทองเหรอ
ตอนแรกอ่ะ
คือเมื่อก่อนเขาเอาดินที่นี่ไปทำอาหาร
ทำไม
กลายเป็นซอสภูเขาทองจากที่นี่แหละบอส
ถูกต้องไม่ความจริงคือ เขาจะ เอาพระบรมสารีริกธาตุได้มาน่ะแต่ว่าเขาเหมือนแบบ ไม่ได้ที่ที่เหมาะสม ว่าจะเอาไว้ตรงไหน
บอสอันนี้เพิ่งยังไม่ถึง109 เลยนะ
แต่ที่ที่เหมาะสมตอนนี้ของเราคือร้านกาแฟค่ะมาเดี๋ยว
เหรอ ถูกต้อง
มีแอร์
อะไรก็ได้ที่เป็นน้ำหวานแล้วก็เย็นๆเหรอ
อันนี้ถึงยังภูเขาทอง
ยังถึงยังมึงคือตอนนี้ยังไม่ถึง109นะมึงขอเหรอ
อุ้ย
หอบแล้วอ่ะ
ถ้ามีแบบจับสัญญาณชีพจรตอนเนี้ย100 กว่าแล้วนะ
ใส่นาทาที่คาเดีย
120นะ
ถ้าเกิดว่าเราขึ้นพักแบบนี้ไม่ถึงนะบอส
อ่ะ
แต่ถ้า
อ่ะ
ต่อ
เราขึ้นทีเดียวก็ไม่ถึงเหมือนกันประเด็น
แต่ถ้าลงเลยก็จะจบ
แต่เราเจอที่นั่งแล้ว เข้าไหมเนี่ย
เราลงเลยไม่ได้เข้า
แต่ว่าน้ำหวานเป็นอร่อยอยู่นะ
ได้ยินฉันไหม บอกเฮาตีกันเลย อะไรเนี่ย วุ่นวายเหมือนตายวันแรก
ให้ทุกคนได้บุญไปด้วยกันมาสูงอยู่นะ เอาดิ ยังไงบอส
นี่นะคะเราจะมา ลั่นระฆังเรียกเสริมสิริมงคลนะคะ
อย่างไรอย่างไร
ตามสโลแกนที่ว่า
ระฆังดัง
ระฆังดังเพราะคนตี
เพราะ คนดี
คนดีตีระฆัง
ก็ดัง
ก็ดังแต่
แล้วคนไม่ดีล่ะ
ถ้าคนไม่ดีตีระฆัง
ตีระฆังก็ดังเหมือนกันแต่ว่า
ก็ดังเหมือนกัน ยังไม่มีแต่เหมือนเป๊ะเลย
<laughs>
เพราะคนที่ตีอยู่ก็ไม่ใช่คนดี
ก็ตามเดิมวันนี้มาเสี่ยงเซียมซีเสี่ยงทาย คาถาที่ต้องท่องเป็นเนี่ยคือคาถามหาจักรพรรดิเปิดโลกต้องท่องให้ได้อันนี้คือเฮงรวย เริ่ม
จะออกมาแล้วโอ้ หมายเลขที่ออก
6
หมายเลข6
ทำไมมันเป็น6กับมึง6ดูเหมือนจะ6ตกระกำลำบากแต่ดวงอาจจะดี
ถูกได้อะไรแม่
ใบที่6เหตุการณ์ต่างๆกำลังเป็นไปในทางลบ ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาเพิ่มมากขึ้นมีศัตรู ความคิดก็จะมืดมนสภาพทั่วไปก็ดูแย่ เรื่องจะถูกหักหลังตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากแล้ววิกฤตการณ์ซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้คุณกำลังถูกครอบงำจากอำนาจที่ชั่วร้าย
<chuckles>
ทำให้คุณทำสิ่งต่างๆอย่างผิดๆการงานจะมีงานล้นมือ
อ่าถูกต้อง
หรือต้องประสบปัญหาที่เร่งด่วนไม่มีเวลาตัดสินใจงานที่จะใกล้เสร็จก็ให้รีบซะอย่ามัวชักช้าทำให้ทุกอย่างล้มเหลวการเงินมีความสับสนวุ่นวายไม่ว่าปัญหาจะเป็นอย่างไรไม่พ้นความสามารถของเราแต่การแก้ไขปัญหาต่างๆมันก็อยู่ที่ตัวเรา
ถูกต้อง
กลางๆ
ชีวิตลิขิต
ชีวิตลิขิตเอง
เองชีวิตคิดเองถูกต้องเขาบอกว่า19หมายเลขเนี่ยดีหมดเลย
ถูก
แย่อยู่เลขเดียว
<chuckles> มันไม่แย่มันไม่แย่
มันไม่แย่มากคือสุดท้าย
พระพุทธศาสนาหินเธอแล้วว่าทุกอย่างเธอต้องทำด้วยตัวเอง
ชีวิตลิขิตของเรา
ถูก
อยู่แล้วปาลงเถอะร้อน
ถูก
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่เขียนชีวิตอ๋อไม่ต้องถ่ายฉันของฉันดวงดี
มาก ใครลิขิต
<laughs> ฉันได้ใบที่ดีมาก
มันก็บอกแล้ว19หมายเลขดีหมดอย่ามั่น
ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไหร่จะไขว่และคว้าจะฝ่าฟันปะมึงเขาบอกว่าอยากสวยอยากงามต้องกวาดลานวิหารพระเจดีย์มันจะจริงเหรอวะ
ไหน
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นพุทธ อนุโยบายเป็นแบบพุทโธบาย
หรอ
ว่าแบบใช่ว่าแบบให้คนเราเดินผ่านไปผ่านมาเราก็รู้สึกว่าอยากกวาดแต่ว่ามึงคิดว่าใครจะทำ
บ้ามันก็งมงาย
ลูกอยากจะเห็นลูก ในสังคมบ้านใหญ่บ้านเมืองของเรานี่ถือมารดาบิดาเป็นสำคัญ ถือว่ามารดาบิดานั้นจะต้อง
คุย คนเราสวยที่ใจใช่ใบหน้า
มารดาบิดานั้น
อุ้ยบอก
ใจก็เพราะบิดา
ยิ่งทำยิ่งงาม
นั่น
เฮ้ยก็ฟิวดีมากเลยอ่ะ
ต้องการอย่างเดียวคือต้องการเห็นน้ำใจของลูก
ฉันตักตรงไหนก็ฟิวเอาออกหมดเลยอ่ะ
ว่ามีความรู้สึกต่อพ่ออย่างไร
อันนี้ไม่ใช่แบบ
มี
เหมือนกับฟิวอยากให้มันได้ทำ
บุญ
รู้สึกต่อแม่อย่างไร
นานๆอ่ะก็ฟิวไม่อยากให้มันเสร็จอ่ะ
การเดินก็เดิ
เรื่องบุญกรรมมันต้องใช้เวลาบอสขยันขันแข็งมากเลยอ่ะ
น
ว้าวมือแต่แม่ background งานเลยนะ background ตอนนี้ อยู่ในซอยที่ไหนก็ไม่รู้ในกรุงเทพปีนี้เนี่ยเราตัดสินใจจะมาเล่นสงกรานต์กันที่ถนนข้าวสารแล้วคนเยอะมาก สุดๆเป็น feel แบบวุ่นวายอ่ะแล้วก็คนแบบแน่นตอนนี้อยู่แบบหน้าปากซอยก็สัมผัสได้ถึงความสนุกสนานแล้วก็เทศกาลเป็นไงบ้างปีใหม่ไทยครั้งแรกที่มาเล่นสงกรานต์ที่กรุงเทพ
รู้สึกว่าสงกรานต์ที่กรุงเทพเนี่ยค่อนข้างกระชุ่มกระชวยระดับหนึ่งเลย เราก็เลยเป็นเมืองขึ้น
ของ
ของ
หลายชาตินานาชาติถูกต้อง
หลายชาติ แต่ปีนี้บอกเลยว่ากูต้องไปเชื้อจีน
ว้ายบอแบบนั้น
เราไม่ยอมหรอกนะที่จะให้ชาวจีนเข้ามาตักตวงอะไรจากประเทศเราอ่ะ
ถูกต้อง
เราก็ต้องตักตวงจากเขาคืนบ้าง
ถูกต้องเนี่ย
เออ
ทัวร์ตอนนี้มึงแยกยากสุด เธอทำให้กลุ่มเราอ่ะกลายเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติตอนนี้ มึงตอนนี้สิ่งที่เจอในข้าวสารอ่ะไม่ได้ตกใจอะไรอ๋อหรือว่าข้าวสารมันต้องมีสัตว์ตัวนี้
มัสคอตเหรอ
อะไรกินข้าว
หมู
ไม่ใช่หมู
นก
คล้ายๆใครกินข้าว
เพนกวิน
ไม่ใช่มึง
หมีโคอาโคอาโคล่า
ไก่ มึงที่นี่ข้าวสารถนนข้าวสารกลางกรุงเทพมีไก่ มึงน้องมาจากไหนอ่ะ เดี๋ยววันนี้มาสัมภาษณ์ความรู้สึกของคนที่มาสงกรานต์ดีกว่า เป็นยังไงคะวันนี้สงกรานต์ประเทศไทย How are you ไม่ตอบเลย ลูกสาวสงกรานต์เมืองไทยเป็นอย่างไรบ้าง ทำไมเรามาถึงปิดคลิปมนุษย์เพื่อน episode พิสดารที่นี่บอส
ตามสไตล์ของทริปเราก็คือเราชอบความลำบาก
ไม่ลำบากนะตอนนี้อากาศดีมากคือจะบอกว่าบ่าย 2ที่กรุงเทพริมแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคนแบบเฮ้ย happy
ก็ถือว่าเอ้ย happy มีความสุขใช้เวลาในวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างคุ้มค่า
สงกรานต์เพื่อนมาหา 11 ถึง 16 ฉันไม่ทำอะไรเลยไปเล่นน้ำนะเกือบทุกวัน
อ่า
ไปทำบุญอุ๊ยอันนี้เป็นทริปทำบุญนะเพราะว่าพุทธส่วนใหญ่อยู่ในวัดหมดเลยภูเขาทองแล้วก็วันนี้ไปวัดอะไร
ใช่ อ่า
แจ้งกับโพจะพาทุกคนกลับวัดค่ะ
<laughs> อีสัตว์ <laughs>
มันเป็นการบ่งบอกไลฟ์สไตล์เราทุกคนได้ดีที่สุด คือเราชอบทำบุญ
เออ
เนาะบอสเนาะ
ถูกต้องฉันชอบทำบุญมาก
แล้ววันนี้อากาศแบบดีอะ ต่ำๆ40 องศาอยู่กลางน้ำ
ถ้าสูงสูงล่ะ
สัก45มันตายอยู่นะ
เออ ก็อยู่ได้อยู่
พอ ทำไมลูกบอสถึงตัดสินใจมานั่งข้างบน
เพราะว่าเราอยากได้รับ อุณหภูมิแดดในช่วงกลางวันของกรุงเทพมหานครได้อย่างสุดยอดเลยค่ะทุกคน ช่วงนี้เธอมีอะไรนำเสนอไหม ฉันรู้สึกว่าผิวฉันดูแบบ ควรทาอะไรอ่ะ
กันแดดยังไม่เข้าอยู่บอสแต่ไม่เป็นไรคือเราทาแดดไปเรื่อยแล้ววันนี้เราผิวไม่หมองคล้ำเลย
เนาะ
<laughs>
ถ้ามหาราชแต่ถ้าไม่มาจะดีกว่า
ถูกต้อง
ข้างบนเนี่ยมีแต่ชาวต่างชาติ แต่ว่ายีไทยแลนด์6คนเนี่ยที่กลางร่มอย่างเดียว
ไม่คือมึงคนไทยอ่ะ
เราไม่รับแดดเหรอ
คนไทยเจอแดดอยู่แล้วมึง เพราะ
แต่เราไม่ได้เจอแดดแรงขนาดนี้นะ ในเวลาทำงานฉันอยู่ในตึกตลอดเลยติ
ใช่คนไทยก็เลยไปนั่งข้างล่างไงเพราะว่าเขาเจอแดดมาทั้งชีวิตแล้ว
หรอ
ไม่มีความจำเป็นเลยที่เราจะต้องมาอยู่ที่นี่
อีกสักนิดสักหน่อย
คือมหาราชเนี่ยชื่อนี้มีแต่ความเย็นอะ
หรอใดๆที่ลงท้ายด้วยคำว่ามหาราช
ถูกต้องมหาราชโคราช
ทั้งภาคเหนือและภาคอีสาน
ใช่มหาราชโคราชแล้วก็ท่ามหาราชที่นี่
เลิศ
มหาราชนครพิงค์
<laughs>
มหาคือยิ่งใหญ่หมายถึงว่าปริมาณและคุณภาพคนไข้
เออ อ่ะฮะ
ราชคือ
ราษฎรเหรอ
ราษฎรใช่มหาราชคือราษฎรมหาศาลไว้ที่โรงพยาบาล
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าเปลี่ยนชื่อแก้เคล็ด
มึงไทยแลนด์มาก ฉันคิดมาแล้ว ฉันเลยหอบร่มมาตั้งแต่อยู่หอไหมเพื่อน
ไม่ถ้าเธอคิดมาแล้วเธอต้องเอามาเผื่อตัวเองกับเผื่อฉันด้วย เป็นว่านี่เธอไม่ได้ใช่
ๆหรอ หรือว่าฉันควรถอดเสื้อโชว์บรา เฮ้ยเห็นไหมมีลม ลมเย็น
คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความดีไม่ใช่เอาชนะความทรมานที่เราเจออยู่ตอนเนี้ย
หรอ
ลมมันไม่สามารถเอาชนะแสงแดดได้อยู่ดีบอส
หรอ แต่หนุ่มญี่ปุ่นคนแถวหน้าเราหล่อนะ
เธอเริ่มนี่ฮงเหรอ
Love
กูนึกอยู่แล้วว่าขึ้นมาทำอะไรมาดูผู้ชาย
<laughs> ถูกต้องยอมได้ไหมล่ะ
ยอมไม่ได้
ยอม ยอมไม่ได้ถูก
ผู้ชายมาแล้วก็ไปแต่ว่าโรคผิวหนังมาแล้วมาเลยมึงแล้วที่ข้างล่างไม่ได้เต็มด้วยนะ คือมันมีที่ว่างอ่ะ
มันต้องมาเจอแดดบ้างวิตามินดีเอยใดเอยมันก็ต้องเจอบ้างดิ
แถวบ้านเรียกเล่นพี่เลนนะ
อุ้ยเราหลบร่ม
ในที่สุด
ขอบคุณเงาตึกข้างๆไอคอนสยาม
นี่แหละ
เป็นอย่างสูง
เขาถึงเรียกว่าใต้ร่มพระบารมีของจริง
เยี่ยมมาก ว้าย อติ อุ้ย feel แฟนมากอ่ะ เหมือนอยู่ในเรือของเรือ ในปารีสอ่ะ
ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้นะบอสท่าเรือราชวงศ์เราต้องลงละ
ยัง
สวัสดีค่ะ นี่คือ รายการลำบากกับบอส ตอนนี้นะคะก็คือ
ความคาดหวังเนาะ
บอสนะคะมีความฝันว่า อยากจะลำบากอุ้ยมึงลบไม่ไหวแล้ว
อุ้ยเหมือนอยู่ในสตูเลยจ้า
ก็คือมีร่มที่ไว้ร่มสตูดิโออยู่ข้างบน
ใช่มีร่มสตูดิโอ
เรามาถ่ายสตูดิโอกันบนเรือเหรอ
ใช่กูอยากบอกว่าทั้งคันแดดเปรี้ยงแต่ว่ามีคนไทย6คนกลางร่มค่ะ รู้เลยนะคะอีนี่ไทยแท้ original
มึงฝรั่งเขาแบบสู้มากเลยอะ
เขาไม่กลัวเขา
ฝรั่งเขาแบบสู้มาก
ไม่มีเมลานินใต้ผิวหนังไงเขาก็เลยต้องมากระตุ้นเมลานินที่ประเทศไทย
เออ เนาะ
เออส่วนเราแต่เมลานินมันเยอะแล้ว
กู first degree burn แล้วเนี่ย
ใช่
เออ
ได้อยู่ superficial burn ที่ง่ายๆไม่ใช่ยังไม่ถึงวันนั้น
ลงตรงนี้เหรอ เหรอ
มึงมันไกลมากตอนเนี้ย กูว่าถ้าแบบ
อีกหนึ่งสถานี
ถึงเกาะเต่าวัดอรุณเหรอ
ถึงอ่าวไทย
อ๋อนี่เราลงอ่าวไทยเหรอ
เราลงอ่าวไทยจ้ะ
อุ้ย long ride มากอ่ะ
ใช่
อุ้ย บอสบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
ใช่
เหรียญ
วัดอรุณอยู่บนเหรียญอะไรของประเทศไทยจ้ะเพื่อนๆถูกต้องอุ้ยมีความสุขว่ะตากแดดเมืองไทย
10 อะไรคือวัฒนธรรมที่ภาคภูมิใจของไทยแลนด์
การได้มีแดดที่เย็นฉ่ำใจทั่วล่ามหาสงกรานต์
เออฐานเลือกเหรียญค่ะ
<laughs>
ถ้าเกิดว่ามีชาวต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทยเออฐานเลือกที่จะมอบเหรียญ10ให้
เออ
เพื่อส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์
<laughs> ยังไงอ่ะ
<laughs> เชี่ยคนเยอะมากบอส
ได้อยู่ถึงแล้วป่ะเดิน
ถึงที่เหรอ
ถึงตายแล้วค่ะตอนเนี้ย
ถูกต้อง สวยกี่โมงมึงกูไม่เห็นตึกแล้วเที่ยง 2:05 แบบทำ ฉันว่าวันนี้พอดีมากถ้าเราใส่ชุดจริงๆเราใส่ได้เลย แต่จะมีคนตายขึ้นแน่นอน
มันบ่าย 3 นาทีแล้ว
เราจะไม่เอ้าเหรอ
เอาคืออะไรอะบอส
เอ้า is แบบ
คือเชยเหรอ
เออใช่มันเอ้าจ้ะ
เอาคือเชยเหรอ
ใช่จ้ะคือแบบอากาศร้อนๆช่ำๆอ่ะแล้วเราจะตุยเย่ตายจาก heat stroke ได้แล้วเนี่ย
มากพอสมควรแต่ว่าบรรยากาศดีนะถ้าเกิดว่ารุนอยู่ในปารีสอะคือถ้ามาอากาศ14องศาเนี่ยจะดีมากเลยเพราะมันสวย
โอ้ยมึงแต่วัดอรุณหล่อมาก
<laughs>
ด
คนเยีอะมากเลยอ่ะ
ยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือมาก
เขาล่ำลือว่าอะไรนะ
เขาล่ำลือว่าวัดอรุณแบบใหญ่
อุ้ยสวยจริง beautiful อ่ะ
อาติฉันชอบต้นเล็กต้นน้อยนี้มาก เนี่ย
ฉันว่ามันอันนี้มาในลักษณะโงเ่เฮงนะ
เขาเรียกว่าเป็นต้นข่อย
แล้วต้นเจ้าล่ะ
ต้นเจ้าอ่ะเป็นต้นนั่นจ้าอันนี้ต้นข่อยจ้า
อ๋ออันนี้ต้นเธอเหรอ
ใช่จ้าต้นชั้นเองจ้าเออถูกต้องป้าตือมันคือบอนไซ
สรุปเป็นต้นบอนไซหรือต้นข่อย
วันต้นบอนไซที่เป็นข่อย
ฮะ
บันไซคอยใหญ่
ต้น เออข่อยใหญ่เป็นบอนไซ
เป็นบอนไซของข่อยเหรอ
บอนไซของข่อยที่มันใหญ่
แล้วบอนไซของเจ้าล่ะ
บอนไซของเจ้า ก็คือต้นนั้นนะติ
อ๋อเหรอ
เออ
สมกับพี่บอสอยากมาเลยเพราะว่าลำบากจริง
อุ้ยเธอเสยมุมขึ้นดิเซมีพระปางอ่ะพระปางองค์น้อย
ไหนดูสิ
มึงอันนี้เป็น vlog แรกเลยอ่ะอันนี้แบบมุม vlog ที่แบบไม่เคยมีใครทำ
มันร้อนอ่ะ
องค์ตั้งใหญ่ขนาดนี้
สวยอ่ะมึง
ถ่ายรูปเถอะ
เวลารู้ไหมว่าเวลากระเทยเห็นยอดวัดอรุณแบบนี้นึกถึงเพลงอะไร
อะไรอ่ะ
อะไร
เพลงของนีโย ในรอบเดิน
เพลงอะไร
final 3 คนสุดท้าย
ในที่นี้มีกระเทยกี่คนทำไมไม่มีใครคิดออกเลย
ของ Miss Universe ที่ไทยแลนด์ นีโยไง
ลองว่า
Miss Independent
You're so เย็นดี That's why I love her
Miss Independent
ถูกต้องของนีโยเพราะว่าคิวแรกจะเป็นของแคทริยาอิงลิช
ไม่หรอ
<laughs> ไม่ใช่
อุ้ยขึ้นเวทีด้วยเหรอ
แมทธิวนาเกร นี่เลยวัดอรุณขึ้นมาเลยต้องเป็นฉากสีแดงวึบ
Miss Independent เธอฉันจะบอกเลยนะวัดอรุณต้องมาเวลานี้เท่านั้น
ที่พี
บ่าย 3:21 นาทีคือแบบแดดมันลงสวยมาก
แดดสวยแสงกำลังเข้าหน้าพอดี
จะต้องมาใน angle นี้พอดีอ่ะ ดูสิ ขนาดอยู่ในกล้องยังแบบ เฮ้ย นึกว่าอยู่ต่างประเทศ
อุ้ยดารา
บอกเลยว่าของจริงสวยกว่าในกล้องเยอะ
ถูกต้อง แล้วตอนนี้ลมบัง
อุ้ย
กรรมแบบ
แสงไทยแรงเกิน
สวยมาก
อันนี้แบบ beautiful มากถือว่าคุ้มค่า Soft Power Thailand
สวยแปลว่า beautiful
ใช่ เราจะไปทำไมนะ
ไม่เถียงไม่ติดเลย
ไม่เถียงเลย
โอ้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 
อะไรอ่ะ
มึงดูกระเทยหันหน้าไปหาผู้ชายพร้อมกัน
สถาปัตยกรรมจริงเขาทำได้ดีนะเขา
ฮะแต่ว่ามันเป็นเมืองไทยนะ
บรรจงปัน
ฉันมาฉันรู้สึกแบบว่าได้รับถึงพลังบางอย่างเหมือนกับ เหมือนฉันเคยมาที่มาก่อนอ่ะ
อุ้ย
ก็เคยระลึกชาติอีกแล้ว
เออ
เธอเคยเป็นผู้สร้างเหรอ
ฉันรู้สึกอ่ะมันเป็นเซนส์มันมา
หรอ
มันมาจริงๆเนี่ยอุ้ยพูดไปขนลุกแล้วเนี่ยว่าไม่ได้
กระเบื้องแผ่นไหนที่เธอเป็นคนแปะไว้อะกาฟิล
ฉันน่ะฉันคงไม่ได้แปะด้วยประมาณแถวๆนั้น
อุ้ยเลิศอ่ะ
เขาเพิ่ง renovate ใหม่นะ
เอาเหรอ
มือเธอเหรอ
เขาเปลี่ยนกระเบื้องแล้วไม่รู้หรอ
ฉันแบบอยู่ดีแบบน้ำตามันก็จะไหลอะแบบว่ามันเหมือนกับเฮ้ยมันได้กลับบ้าน
อ่า
เพราะว่าอะไร
มาได้ แบบได้เจอสิ่งที่แบบมันคะนึงหา
เหมือนระลึกได้ มันเหมือน relate มัน
เออ
relate กับเราเนาะ
ใช่ใช่
น้ำตา
แต่เธอไป
ใช่
ไหล
เกิดไกลอยู่นะ
เออ
<laughs>
ว่าหน่อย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 เขารอจังเขาก็
คะแนนความน้อยเท่าไหร่
เป็นสถาปัตยกรรมยุโรปนะคะเมื่อกี้
เขาแบบ
เรเนซองส์นิดนึง
ใช่เป็นในซองโกธิกโกแถบ
เออแบบ เนี่ยเข้าใจเลยเขาว่าเทพปั้นสถาปัตยกรรมอะ
remind ฉันถึงตอนไปฝรั่งเศสเลยอะ
เฮ้ยเหมือนส่วนไหนของฝรั่งเศสไม่ทราบ
คือตอนนี้เห็นแต่ฝรั่ง
<laughs> โอเค
ฉันรู้แล้วว่าทำไมแบบน้ำตาฉันถึงจะไหลทำไมอ่ะเพราะฉันเห็นชาวต่างชาติมาเยอะ
เพราะว่าอะไร
ฉันรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ย
อ๋อ Thailand Precious
แผ่นดิน แผ่นดินเกิดแบบที่แบบ
เหรอ
เฮ้ย มีคนเห็นค่า
ชาวต่างชาติ
สำนึกรักในแผ่นดินเกิดทันที
มันเข้ามาเยี่ยมบ้านเรา
เอกราชมันจะหายไป
เพลงเพลงเพลงมาเลย
เลิศ
ฮะ
จงภูมิใจเถิด
ใจเธอที่เกิดเป็นใคร
เป็น เป็นไทยไม่ใช่เป็นใคร
เป็นใคร
มันไม่รู้ว่าเป็นใครเหรอ
เหรอ
แต่ในสิ่งใดฉันขอเวลาไปทวงคืนเอกราชก่อนฉันเห็นชาวจีนฉันขอไป
หรอไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเหรอ
ขอ
ในวัดในวานะ
ฉันขอไปให้เขาแบบกอบโกยคือฉันไม่อยากให้เขามากอบโกยจากประเทศเราฉันจะไปกอบโกยฉันให้กอบโกยจากฉันอย่างเดียว
อ่ะ อ๋อเหรออุ้ย
อุ้ยเธอคือผู้เสียสละ
ฉันจะทำเพื่อบ้านเมืองที่ฉันเคยอยู่ที่นี่มาก่อน
อุ้ย
ฉัน
นี่แหละวีรสตรี2024
เออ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 เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมา
เยี่ยมมาก
เดี๋ยวฉันขอไปกอบโกยเอกราชก่อน
ไปจริงเหรอ
Oh my god you're my hero and there's a hero
ว้าว I'm so proud with my friend.
Alone
My friend is very good good good.
Train to Area อุ้ยกาฟิวไปแล้ว
ไปจริง ไปจริง
ทุกคน
ไปจริง ไม่ฉันนึกว่าเพื่อนพูดมาตลอด
กาฟิวไปดิวกำแพงเมืองจีนอ่ะทำไงดี เพื่อนเรากูไม่กลับนะถ้าเพื่อนตัวเยกกลางเจ้าพระยาหายากอยู่นะ
ไม่แต่ว่าเวลามันไปไหนมาไหนมันมีเทคนิคนะ
ทำไม
เมื่อเช้ามันจะไปหาผู้ชาย
อ่ามา
แล้วฉันนอนอยู่
เออ
9 โมงมาคอละมึง
อ่า
พวกเกย์มันมีภารกิจกันแต่เช้าเลยอ่ะ
เออหมายถึงว่าเขาจะทำกับข้าวเช้าเหรอ
ตั้งตื่นเช้ามาไม่คิดจะทำอะไรเลย มันพากันไปกินข้าวกันอย่างเดียว
อุ้ย
แล้วก็ปลุกฉันให้ตื่นบอกว่านี่จะไปหาผู้ชายนะ
เออ
เนี่ยแต่จริงๆเวลาเป็นแบบนี้ควรทำไว้นะ
ทำไม
เพราะคือไม่รู้ว่าเขาจะทำไม่ดีไม่ได้หรือเปล่าต้องมีคนรับรู้ด้วยว่าเราหายไปไหน
อ๋อ อ่า
ดีนะที่บอกไว้ก่อนแม่ฉันตื่นมาฉันไม่รู้เลย
เออ
คือเกือบจะไปแจ้งความแต่โชคดีที่ปลอดภัย
เออ เออเลิศอุ้ยมึงกาฟิลดูฉ่ำมาก
คือปกติเพื่อนเป็นคนไทยภาษาอังกฤษไม่ได้แข็งแรงมากแต่เวลาพูดกับผู้ชายฝรั่ง
เออ เออ
fluently อ่ะ
พูดจีนก็ไม่ได้
พูดจริงกันไม่ได้แต่ว่า
พูด เกาหลีก็ไม่ได้พูดญี่ปุ่นก็ไม่ได้
ใช่ คือเราเน้นภาษากายไม่รู้ว่าการสื่อสารภาษากายเพื่อนจะเลิศมากขนาดนี้
เลิศด่า
แล้วมันเป็นภาษาใหม่ควรบรรจุในหลักสูตรนะถ้าเขียนหนังสือฉันซื้อนะ
เหรอเอาวัจนภาษาสำคัญ
ใช่ ใช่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 คือฉันเห็นเมื่อวาน
เออ
คือเพื่อนไปสีลมซอยสองใช่ปะคือชีนังมาอยู่ดีเพื่อนแค่อย่างงี้กับคนฮ่องกงอะ
เออ เออ
แล้วไปด้วยกันเลย
อุ๊ย
มันเป็นโค้ดมือบางอย่างที่เป็นสากลสำหรับเก๊ๆอะ
เอาวัจนภาษาสำคัญมาก
นิดนึงอะแล้วไปด้วยกันเลย
ได้เสมาเหรอ
คือผู้ชายทำอย่างเงี้ย Oh hi Mr. Garfield เพื่อนไปเลย
อุ๊ย กาฟิวเธอเลิศอ่ะอุ๊ยกาฟิว
อ้าวเร็วมาก
อันนี้คือตุ๊บเหรอหรือมง
ไม่ตูบได้ contact มา
อุ๊ย
คือเรื่องเราเยอะมาก
มันเขาเลิศมากเขาเลิศมากเลย
เออ
มา6 วัน
ดิวในวัดเหรอ
ในวันวานะคะ
ไม่ก็แค่เราก็แบบอยากได้มิตรภาพใหม่ๆปะแบบว่า connection ในเป็นสิ่งที่สำคัญมึง
คือที่นี่ก็เป็นที่ที่ดีในการที่จะมาหา
อ่า
community
เลยเหรอยอดตาก็เลย
ใช่ community ใหม่ๆ
อย่างเมื่อกี้เขาชวนฉันไปตีเทนนิส
อุ๊ย
ที่ส่วนไหนเหรอ ของประเทศไทยอ่ะ
<laughs> ป่ะเราไปต่อป่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราย้ายมุมดีกว่าแต่ตรงนี้มันสวยมากตอนบ่าย 3:35นะ
แดดกำลังดีอุณหภูมิ 40 องศาเบา
ควรจะมาที่นี่ใช่แล้วมุมนี้เท่านั้นถูกต้องใครจะมาถ่ายรูปได้เลย ปะเราเดินไปชมยักษ์กันต่อดีกว่า Hi
ๆเอาไม่ใช่นี่ไม่ใช่ยักษ์ค่ะ
อ๋อไม่ใช่อ๋อ คือวันเป็นทริปสงกรานต์ที่สนุกมากเพื่อนมา4 12 13 14 15 16มีบล็อกอยู่3 นาที
<laughs>
ที่เหลือเป็นการนอน
ถูกต้อง
แล้วก็คือด้วยวัยอ่ะจะให้เราไปแบบสมบุกสมบันไม่ได้กลางวันเดแทบไม่ออกมาเลย
เออ จริง
ต้องพระอาทิตย์ตกดินก่อน
เท่าที่อายุผ่านมาฉันรู้แล้วสิ่งสามสิ่งที่ฉันต้องการคืออะไรบ้าง
คือ1
หนึ่งนอน
2
แอร์
3
น้ำหวาน
<laughs> คุณนิฟล่ะ
ฉันเหมือนบอส
ความสุขของเราเหรอ
แต่ฉันไม่อยากอยู่กับบอสแล้วตอนนี้มันชอบพากูลำบากเออ
<laughs> ชอบเราไปทัวร์เนาะป้าตือล่ะ
ก็คือการได้เที่ยวในที่ที่สบาย สะอาด สะดวก และไม่เหนื่อย
ครบสิ่งเลยในบล็อกเรา
แต่ว่าถ้าสมมติว่า
สถานที่ที่พาเราไปคือวัด2 วัด
ใช่แต่ถ้าสมมติว่าสถานที่นี้คือถ้าเทียบกับเมืองจีนเมืองจีนจะมีสถานที่ A1 ถึง5อันเนี้ยฉันให้เป็น A5 เลย
เรียงตามอะไรอ่ะ
เรียงตามความสบาย
5คือ
ความยิ่งใหญ่ความแกรนด์ความปัง
5คือสบายสุด
5คือดีสุด <laughs> ทางออกอยู่ทางนู้นจ้ะ
ใช่เดี๋ยวฉันจะ
ผ้าเนี่ย
ออกทางนี้ก็ได้
สำหรับวันนี้พวกเรา5คนก็ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่
ใช่
episode หน้าบ๊ายบายจ้า
บายบาย see you see you next time.
Yes.